สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจชีวิตแล้วก็เส้นทางของบุคคลที่เอ่อเรียกว่าเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของวงการบันเทิงไทยท่านหนึ่งเลย คุณดวงตาตุงคมณี หรือที่เราคุ้นเคยกันดีในชื่อพี่ตุ๊กนั่นเองค่ะ
ครับผม
เธออยู่ในวงการมานานมากนะคะ สี่ทศวรรษได้ ผ่านร้อนผ่านหนาวสวมบทบาทมาเยอะจริง ๆ ทั้งนางแบบนักแสดงพิธีกร
ใช่ครับ
แล้วก็ยังต้องรับมือกับความท้าทายเอ่อครั้งใหญ่ ๆ ในชีวิตส่วนตัวอีกด้วย
ครับ จากข้อมูลที่เราเอ่อรวบรวมมานะครับ ทั้งจากบทสัมภาษณ์บทความต่างๆ ที่มีคนเขียนถึงตัวเธอเนี่ย มันทำให้เราเห็นภาพการเดินทางที่เอ่อน่าสนใจมากๆของผู้หญิงคนนี้เลย ตั้งแต่บุคลิกตอนเด็กๆนะครับ การก้าวเข้าสู่วงการแฟชั่น จนมาเป็นนักแสดงมากฝีมือ แล้วก็พิธีกรขวัญใจมหาชน จนถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตที่นำพาเธอไปสู่เส้นทางธรรมะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองทำความเข้าใจกันดูนะครับว่า เรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันบอกอะไรกับเราได้บ้าง
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะกลั่นเอาแก่นสำคัญจากเรื่องราวชีวิต แล้วก็ผลงานของเธอออกมาวิเคราะห์กัน เพื่อให้เห็นว่าเธอเป็นมากกว่านักแสดงนะคะ แต่เป็นเหมือนตัวแทนของความสามารถในการปรับตัว ความแข็งแกร่ง แล้วก็การยืนหยัดผ่านยุคสมัยต่างๆ
ครับผม
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นกันเลยดีกว่า คุณตุ๊กเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่โรงพยาบาลมิชชั่น เขตดุสิตกรุงเทพ เป็นลูกคนที่สองในจำนวนพี่น้องทั้งหมด สี่ คนของคุณเฉลิมและคุณแน่งน้อยตุงคะมณีค่ะ
ครับ สิ่งที่เอ่อผมว่าน่าสนใจตั้งแต่แรกเลยนะ คือบุคลิกในวัยเด็กของเธอ เธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าเติบโตมาอย่างมีความสุขนะ แต่ว่ามีนิสัยที่เรียกว่าทมนมากถึงมากที่สุด
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ชอบเล่นตุ๊กตา แต่ชอบไปกระโดดน้ำปีนต้นไม้อะไรแบบนั้นมากกว่า แล้วก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างใจร้อน เอาแต่ใจตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็ขี้หึงมากด้วย
อ๋อ
ถึงขนาดเคยมีคนเรียกว่าตุ๊กตาไฟเลยทีเดียว
โห ตุ๊กตาไฟ
ครับ
ซึ่งเธอก็ยอมรับเองด้วยนะคะว่า พ่อบกพร่องเรื่องเอ่อวาจาที่อาจจะตรงไปตรงมาเกินไป หรือว่าพูดด้วยอารมณ์ร้อนเนี่ย เป็นสาเหตุของความผิดพลาดหลาย ๆ อย่างในชีวิตเธอเหมือนกัน
ครับ ผมว่าตรงนี้น่าสนใจนะ บุคลิกแบบตุ๊กตาไฟอย่างที่ว่าเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สะท้อนแค่ความใจร้อนอย่างเดียวนะครับ แต่อาจจะแฝงไว้ด้วยพลังบางอย่าง ความมุ่งมั่น ความตรงไปตรงมา ซึ่งก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่เอ่อขับเคลื่อนให้เธอประสบความสำเร็จในบทบาทต่างๆ ที่ได้รับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนางแบบที่ดูมั่นใจมากๆ นักแสดงที่กล้ารับบทแรงๆ หรือแม้แต่พิธีกรที่มีสไตล์เป็นของตัวเองชัดเจน แล้วก็อาจจะเป็นพลังที่ช่วยให้เธอเผชิญมรสุมชีวิตในเวลาต่อมาด้วยก็ได้นะครับ
อืม ก็น่าคิดนะคะ ในด้านการศึกษาล่ะคะ เธอเรียนมัธยมต้นที่โรงเรียนเซนต์ฟรานซิสซาเวียร์คอนเวนต์แล้วก็ต่อมัธยมปลายที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสายศิลป์ฝรั่งเศส จากนั้นก็เดินทางไปเรียนต่อด้านแฟชั่นดีไซน์ที่ Lucy Clayton Charm Academy
อ๋อ ที่อังกฤษ
ใช่ค่ะ ที่อังกฤษเป็นสถาบันด้านบุคลิกภาพและก็แฟชั่นที่มีชื่อเสียงเลยนะคะ เรียนอยู่ถึง สอง ปี พอกลับมาเมืองไทย งานแรกที่เธอทำเลยก็คือตำแหน่ง Commercial Representative หรือที่เราเรียกว่าพนักงานขายนั่นแหละค่ะ
ครับผม
ที่โรงแรม Intra Regent ประตูน้ำ ซึ่งตอนนั้นโรงแรมนี้เพิ่งเปิดใหม่เลยเป็นโรงแรม ห้า ดาว
อือหือ
อาชีพนี้ในยุคนั้นถือว่าโก้เก๋มากนะคะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้หน้าตาดี
ใช่ครับ สมัยนั้นถือว่าเป็นงานที่ดูดีมาก แล้วก็ที่โรงแรมอินทรานี่เองที่เป็นเหมือนเออประตูบานแรก ๆ เลยที่เปิดให้เธอเข้าสู่วงการบันเทิง แต่ยังไม่ใช่การแสดงนะครับ ตอนแรกเป็นวงการแฟชั่นก่อน
ใช่เลยค่ะ จุดเริ่มต้นจริง ๆ ก็คือคุณลำยงบุญยรัตพันธ์ซึ่งเป็นเจ้าของห้องเสื้อระพีในตำนานนะคะ ท่านมาเห็นแววเข้าก็เลยชักชวนให้ไปประกวด สิบ ยอดนางแบบระพี
ครับ
แล้วเธอก็ทำได้สำเร็จนะคะ ติดหนึ่งใน สิบ ยอดนางแบบเลยทำให้ได้เดินแบบให้กับห้องเสื้อระพีอยู่หลายครั้งเลย
ถือเป็นการแจ้งเกิดในฐานะนางแบบเต็มตัว
ใช่ค่ะ
นี่ประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ นะครับ แล้วก็เป็นเหมือนภาพสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของวงการนางแบบไทยในยุคนั้นเลย ก็คือการที่คุณตุ๊กเนี่ยเป็นนางแบบรุ่นแรกๆที่ได้รับค่าตัวจริง ๆ จังๆ
อ๋อเหรอคะ
ครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะ แต่มันคือการบ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพ ที่เริ่มก่อตัวขึ้นในวงการนางแบบไทย ซึ่งมันต่างจากยุคก่อนหน้านั้น ที่นางแบบส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนางแบบกิตติมศักดิ์
ค่ะค่ะ
คือเป็นลูกท่านหลานเธอมาเดินแบบเพื่อการกุศล หรือเพื่อสังคมอะไรแบบนั้น
อือฮึ
การที่เธอแล้วก็เพื่อนๆร่วมรุ่น อย่างเช่น คุณลินดาค้าธัญเจริญ หรือคุณปรางตรีชิตเนี่ยได้รับค่าตอบแทนมันบ่งบอกว่า นี่คืออาชีพแล้วจริง
เข้าใจเลยค่ะ แน่นอนว่าหลังจากนั้นเธอก็ได้รับการยอมรับอย่างรวดเร็วเลย กลายเป็นนางแบบแฟชั่นระดับตัวแม่
ๆ ครับ
แล้วก็ซูเปอร์โมเดลแถวหน้าของเมืองไทยในยุคนั้นเลยนะคะ มีผลงานขึ้นปกนิตยสารดังๆเยอะมาก อย่างเช่นนิตยสารคุณหญิง หรือนิตยสาร บี อาร์ ที่เรียกว่า Bangkok Readers
อ๋อ บี อาร์ นี่ดังมากสมัยก่อน
สูงมาก
ครับ
ถึงขนาดกล้าเดินแบบชุดว่ายน้ำซึ่งในสมัยนั้นอ๋อต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮามากๆ แล้วก็ท้าทายขนบธรรมเนียมพอสมควรเลยนะคะ
ใช่เลยครับ จากจุดสูงสุดในฐานะนางแบบแถวหน้าเนี่ย ทั้งความสามารถ บุคลิกที่โดดเด่น แล้วก็connection ต่างๆ ที่ได้จากงานโรงแรม จากวงการแฟชั่น มันก็เหมือนการเปิดประตูบานต่อไปให้เธอ นั่นก็คือ โลกของการแสดง
ค่ะ มาถึงเรื่องการแสดงกันบ้างนะคะ ก็คือตอนที่ยังทำงานอยู่ที่โรงแรมอินตรานั่นแหละค่ะ คุณก้อยทาริกาธิดาทิต ซึ่งตอนนั้นท่านเป็นผู้จัดละครทางช่องสาม
ครับ
มาเจอเธอเข้าก็ประทับใจในความสวยแล้วก็บุคลิกของเธอ ก็เลยชวนมาเล่นละครเรื่องไฟอารมณ์ แต่ว่าในเวลาใกล้ๆกันนั้นเองนะคะ คุณกำธรสุวรรณปิยศิริ ซึ่งเป็นนักแสดงแล้วก็ผู้จัดอาวุโสอีกท่านหนึ่ง
อือหือ
ก็มาชวนเธอไปเล่นละครอีกเรื่องเหมือนกัน คือเรื่องมณีมนตราทางช่อง เก้า อสมท
อ๋อ โดนทาบทามสองเรื่องพร้อมๆกันเลย
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่น่าสนใจนะ เพราะเธอเลือกรับเล่นทั้งสองเรื่องเลย
ค่ะ
แต่ว่าด้วยระบบการถ่ายทำละครสมัยนั้นนะนะครับ เรื่องมณีมันตราเนี่ยเขาเป็นแบบถ่ายไปออกอากาศไป
อ๋อ ถ่ายทำเร็ว
ใช่ครับทำให้ได้ on air ก่อน แล้วบทเจ้าหญิงแขกในเรื่องนี้เองที่ทำให้เธอแบบโด่งดังเป็นพลุแตกเลย
แจ้งเกิดเลย
แจ้งเกิดในฐานะนักแสดงทันทีเลยครับ หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ตัดสินใจครั้งใหญ่
ก็คือ
ลาออกจากงานประจำที่โรงเรียนมาทุ่มเทให้กับวงการบันเทิงอย่างเต็มตัวเลย แล้วก็มีผลงานภาพยนตร์บางเรื่องแรกคือ นางแมวป่าในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับ
มีข้อมูลที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ในนิตยสาร Secret ที่เธอเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ เธอเล่าว่าตอนที่ได้รับบทนางเอกเรื่องแรก ๆ เนี่ย อายุประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปีแล้ว
ครับ
ซึ่งถ้าเทียบกับยุคนั้นถือว่าอายุค่อนข้างมากนะคะสำหรับนางเอกที่ส่วนใหญ่มักจะเริ่มต้นกันตอนอายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี
ใช่ครับครับ
แถมตอนนั้นเนี่ย เธอยังเป็นแม่ม่ายลูกติดแล้วด้วย
อื้อหือ
เรื่องนี้น่าจะท้าทายขนบของวงการละครไทยยุคนั้นพอสมควรเลย อยากให้ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยค่ะว่ามันส่งผลหรือมีความหมายยังไงบ้างคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยครับ การที่ผู้หญิงอายุ ยี่สิบ กลางๆ ซึ่งเอ่อผ่านการหย่าร้างมาแล้ว มีลูกติดด้วยเนี่ย สามารถก้าวขึ้นมารับบทนำได้ ในยุคที่นางเอกมักจะถูกคาดหวังให้เป็นแบบสาวน้อยบริสุทธิ์ สดใสอะไรแบบนั้น
ค่ะ
มันสะท้อนหลายอย่างเลยนะ อย่างแรกเลยคือ ความสามารถทางการแสดงของเธอต้องโดดเด่นจริง ๆ นะครับ ผู้จัดถึงกล้าที่จะเลือก อย่างที่สองคืออาจจะบ่งบอกถึงการเปิดกว้างของวงการในระดับหนึ่ง หรืออาจจะเป็นเพราะบุคลิกเฉพาะตัวของเธอ ที่ดูเป็นผู้ใหญ่ ดูมั่นใจ
อืม
ซึ่งมันอาจจะเหมาะกับบทบาทบางประเภทที่แตกต่างออกไปก็ได้ มันเหมือนเป็นการทลายกรอบบางอย่างของคำว่านางเอกในยุคนั้นไปเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการพิสูจน์ด้วยว่า เธอไม่ได้ขายแค่หน้าตาหรือว่าความสดใหม่เพียงอย่างเดียว แต่ว่าขายฝีมือการแสดงจริง
หลังจากนั้น เธอก็มีผลงานการแสดงออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ รับบทบาทหลากหลายมาก ทั้งนางเอก นางร้าย พออายุมากขึ้นก็ค่อยๆ เปลี่ยนมารับบทบาทที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือ นักแสดงรุ่นใหญ่
ๆ ครับ บทคุณแม่คุณย่าคุณป้า
ใช่ค่ะ คุณย่าคุณยาย คุณแม่คุณท่าน คุณป้า บทบาทเหล่านี้เธอถ่ายทอดออกมาได้น่าเชื่อถือมาก ๆ เสมอเลย แล้วด้วยความที่เธอเป็นนักแสดงอิสระด้วยนะคะ ก็ทำให้ร่วมงานได้กับทุกช่องทุกค่ายเลย
ครับผม
ผลงานรวมๆกันแล้วเนี่ยน่าจะเกิน สองร้อย เรื่องแล้วนะคะ ทั้งภาพยนตร์แล้วก็ละครโทรทัศน์
โห เยอะมาก
เยอะมากจริง ๆ ค่ะ ยกตัวอย่างบทเด่น ๆ ที่หลายคนน่าจะจำได้ ก็เช่น การรับบทเป็นแม่ของพี่เอกสรพงษ์ชาตรี ในละครเรื่องทูตมรณะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ทั้งที่ตอนนั้นจริง ๆ เธอก็ยังไม่ได้อายุมากขนาดนั้นนะคะ แต่ก็เล่นได้เนียนมาก
ครับ หรือบทบาทแม่สามีสุดร้ายในร้อยเล่ห์มารยา อันนั้นก็คนพูดถึงเยอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็บทคุณย่าที่น่าสงสารในหงส์ในกรงกา เรื่องนี้ก็ได้รับคำชมไปเยอะมากเหมือนกัน
ครับผมความทุ่มเทแล้วก็ความแข็งแรงของเธอนี่ก็น่าทึ่งมากๆนะครับ มีข้อมูลจากบทสัมภาษณ์ในคมชัดลึก เขาบอกว่าในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ตอนนั้นเธออายุเกือบ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่ามีละคร on air ในปีนั้นมากถึง สิบ เรื่อง
โอ้โหสิบเรื่อง
ใช่ครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลย เยอะกว่านางเอกดังๆ บางคนอีกนะครับ เธอยังบอกเองเลยว่าตัวเองยังแข็งแรงอยู่ จำบทได้แม่นยำ ขับรถไปกองถ่ายเองได้สบายๆ
สุดยอดเลยค่ะ
ครับ ล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ก็ยังเห็นผลงานอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ อย่างเช่น ผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหลาคาซิ่งทางช่อง สาม แล้วก็เพิ่งปิดกล้องเรื่องสลักลักในแสงจันทร์ทางช่องวันไป
อ๋อ ค่ะ
รวมถึงบทบาทคุณทวดอ่อนที่หลายคนพูดถึงกันเยอะในละครชุดฟอร์มยักษ์ดวงใจเทวพรหมด้วยครับ
ค่ะ นอกจากงานแสดงที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ แล้วนะคะ อีกบทบาทหนึ่งที่สร้างชื่อเสียง แล้วก็เป็นภาพจำของเธอไม่แพ้กันเลย ก็คือการเป็นพิธีกรค่ะ
ครับผม
ด้วยสไตล์การพูดที่เอ่อฉะดฉาน สนุกสนานเป็นกันเองมาก ๆ เนี่ยทำให้หลังจากที่เธอมีชื่อเสียงด้านการแสดงแล้วก็ได้รับโอกาสในงานพิธีกรด้วย เริ่มต้นจากรายการประตูดวงทางช่อง เจ็ด ค่ะ
ครับ แต่รายการที่ถือว่าเป็นตำนานจริง ๆ แล้วก็ทำให้เธอกลายเป็นพิธีกรแถวหน้าอย่างแท้จริงเลยเนี่ย ก็คือรายการสี่ทุ่งสแควร์ทางช่องเจ็ดสี ที่ทำร่วมกับคุณวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศแล้วก็พี่เด๋อดอกสะเดา
โอ้โห รายการในตำนานเลย
ใช่ครับ รายการนี้ถือเป็นปรากฏการณ์ในยุคนั้นเลยนะ เป็นวาไรตี้ทอล์กโชว์ที่ฮิตติดลมบนมาก
เบื้องหลังการได้มาทำรายการนี้ก็น่าสนใจนะคะ ฟังจากที่เธอเคยเล่าให้ฟัง คือเริ่มต้นจากการเป็นแค่พิธีกรรับเชิญ ไปทำหน้าที่แทนคุณดีชนานานุตาคมแค่สองสัปดาห์เอง
อ๋อ แค่ไปแทน
ใช่ค่ะ แต่ปรากฏว่าพอไปทำแล้วเคมีมันเข้ากันมาก ๆ กับคุณวิทยวัฒน์แล้วก็พี่เด๋อ
ครับ
คุณวิทยวัฒน์ก็เลยชวนให้ทำต่ออีกหนึ่งเดือน แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นพิธีกรประจำยืนยาวถึง เจ็ด ปี เจ็ด เดือนเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห ยาวนานมาก
ยาวนานมากจริง ๆ ค่ะ
ช่วงนั้นนี่เรียกว่าเป็นยุคทองของงานพิธีกรสำหรับเธอเลยนะครับ มีรายการอยู่ในมือมากถึง ห้าหก รายการต่อสัปดาห์
โห เยอะมาก
เยอะมากครับ จนทำให้เธอต้องเบรกงานแสดงละครไปนานหลายปีเลยในช่วงนั้น ความสำเร็จของสี่ทุ่มสแควร์เนี่ย ส่วนสำคัญก็มาจากวิสัยทัศน์ของคุณวิตวัฒน์ที่กล้านำเสนอเรื่องราวแปลกใหม่ น่าสนใจที่รายการอื่นเขาไม่ทำกัน
ค่ะ
บวกกับทีมงานที่มีคุณภาพมากๆ แล้วก็แน่นอนว่าเคมีของพิธีกรทั้ง สาม คนนี่ คือลงตัวสุด
นอกเหนือจากความสำเร็จแล้วนะคะ รายการนี้ก็มีโมเมนต์ขำๆที่น่าจดจำเหมือนกัน พี่ตุ๊กเคยเล่าว่า เธอมักจะได้รับมอบหมายให้ present พวกของเล่น หรือว่า gadget นวัตกรรมใหม่ๆ อะไรแบบนี้ในรายการ
ๆ ครับ
แต่พอถึงเวลาออกอากาศจริงทีไรนะ ของพวกนั้นมันต้องมีปัญหาตลอดเลย แบบติดขัดใช้งานไม่ได้
อ้าว
กลายเป็นมุกตลกหน้าแตกที่คนดูชอบไปซะอย่างนั้นเลยค่ะ เธอบอกว่าไม่ได้เตรียมนะ คือซ้อมมาอย่างดี แต่พอ on air ปุ๊บมันเจ๊งจริง
<laughs> เป็น signature ไปเลย
ใช่ค่ะ นอกจากสี่ทุ่มสแควร์แล้ว เธอก็ยังมีรายการอื่น ๆ อีกนะคะ เช่น สีสันวันสบาย หรือรายการพาชิมอย่างดวงตาพาชิมด้วยค่ะ
ครับผม ทีนี้ลองเปลี่ยนมุมมาดูชีวิตส่วนตัวกันบ้างนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเข้มข้นแล้วก็เต็มไปด้วยบททดสอบไม่แพ้เส้นทางอาชีพเลยเหมือนกัน
ค่ะ ชีวิตส่วนตัวของเธอมีจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเกิดขึ้นนะคะ พี่ตุ๊กสมรสเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด ตอนนั้นอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปี กับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทไทยประกันชีวิต แต่ว่าชีวิตคู่ก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่หวังนะคะ ต้องเผชิญกับปัญหาโดยเฉพาะเรื่องความเจ้าชู้ของฝ่ายชาย
อืม
สุดท้ายเธอก็เลยตัดสินใจหย่าร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตอนนั้นเธออายุ ยี่สิบห้า ปี หลังใช้ชีวิตคู่มาประมาณ เจ็ด ปี
ครับ
ตอนนั้นลูกชายคนเดียวคือน้องพัตเตอร์รุจโรธเพิ่งอายุได้แค่ สี่ ขวบเองค่ะ
ครับ เธอเคยให้สัมภาษณ์ถึงช่วงเวลานั้นเลยนะครับว่าเป็นความทุกข์ครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอเลย
โห
เต็มไปด้วยความวิตกกังวลมาก ๆ ว่าจะสามารถเลี้ยงดูลูกชายคนเดียว ให้เติบโตมาได้ดีได้ยังไง ในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยว
ค่ะ
และที่สำคัญคือ เธอไม่ได้เรียกร้องหรือว่าได้รับเงินค่าเลี้ยงดูใด ๆ จากอดีตสามีเลยนะครับ
โห จริงเหรอคะ
ครับผม
แต่ก็โชคดีที่เธอมีครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ มีคุณพ่อคุณแม่ที่คอยช่วยเหลือดูแลหลานชายอย่างเต็มที่
ครับ
ทำให้เธอสามารถกลับมามุ่งมั่นทำงานในวงการบันเทิงเพื่อสร้างฐานะแล้วก็ดูแลลูกได้ การที่สามารถประคับประคองชีวิตจนประสบความสำเร็จได้ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องลูก ในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยเป็นสิ่งที่เธอภาคภูมิใจมาก
ครับ
แต่ก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันนะคะว่า ตอนเด็กๆ ลูกชายก็เคยถูกเพื่อนๆที่โรงเรียนล้อเลียนเรื่องที่พ่อแม่หย่าร้างเหมือนกัน
ครับผม และอย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นเรื่องบุคลิกนะครับ เธอก็ยอมรับเสมอถึงข้อบกพร่องของตัวเอง ทั้งเรื่องความใจร้อน ความเอาแต่ใจ ความขี้หึงที่เป็นที่มาของฉายา ตุ๊กตาไฟ
ค่ะ
รวมถึงเรื่องวาจาที่บางครั้งอาจจะแรงไปบ้าง ตรงไปบ้าง ซึ่งเธอก็มองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่นำมาซึ่งปัญหาและความผิดพลาดในชีวิตเหมือนกัน
และแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ ในชีวิตของเธอค่ะ นั่นก็คือการหันหน้าเข้าสู่เส้นทางธรรมะ
ครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงประมาณปี พศ สองพันห้า สี่สิบเก้า ตอนนั้นเธอประสบกับภาวะที่เรียกว่าว่างงานแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยในชีวิต
อ๋อ
คือไม่มีทั้งงานพิธีกรแล้วก็งานละครติดต่อเข้ามาเลยเป็นเวลานานถึง หก เดือนเต็มๆ
โหว่างยาวเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งทำให้เธอเกิดความเครียดแล้วก็ฟุ้งซ่านอย่างหนักเลยในช่วงนั้น
ครับ ภาวะวิกฤตครั้งนั้นก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ ตามคำแนะนำของดรวรพัฒน์ผู้เจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาตนเองเนี่ย เธอตัดสินใจลองไปปฏิบัติกรรมฐานที่วัดป่าธรรมอุทยาน จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
ตอนแรกเธอก็ลังเลนะครับ มีความกลัวไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยสนใจเรื่องธรรมะมาก่อนเลย
อือหือ
แต่พอได้ไปปฏิบัติจริงจัง ได้รับคำชี้แนะจากหลวงพ่อกล้วย ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้น โดยเฉพาะการฝึกดูลมหายใจอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันค่อยๆ เปลี่ยนแปลงมุมมองแล้วก็ความรู้สึกของเธอไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
เธอเล่าว่าการปฏิบัติธรรม ช่วยให้ใจที่เคยร้อนรุ่ม ฟุ้งซ่านเนี่ยสงบลงได้อย่างน่าอัศจรรย์เลย
ครับ
ช่วยให้เท่าทันอารมณ์โกรธ ความไม่พอใจต่างๆทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้น แล้วก็มองเห็นสัจธรรมของชีวิตมากขึ้นด้วย
อืม
จากคนที่เคยใช้ชีวิตแบบสุดขั้วในทางโลก ก็หันมาศึกษาแล้วก็ปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง กลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเธอมาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ
ครับ
เธอย้ำเสมอเลยนะคะว่า ธรรมะคือสิ่งที่ช่วยให้เธอผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แล้วก็พบกับความสุขสงบที่แท้จริงได้
ครับผม พอผ่านช่วงชีวิตที่ผันผวนมาได้ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเนี่ย ทีนี้มาดูมุมมองของเธอต่อสถานการณ์ของวงการบันเทิงในยุคปัจจุบันกันบ้างครับ ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงไปมากทีเดียว
ใช่ค่ะ อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เธอมีละคร on air ถึง สิบ เรื่อง เยอะมาก
ครับ
แต่พอเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย กลับไม่มีงานละครใหม่ติดต่อเข้ามาเลยในช่วงแรก ๆ เธอก็ยอมรับนะคะว่าแอบกังวลเหมือนกันว่า เอ๊ะ เป็นเพราะอายุที่มากขึ้นหรือเปล่าถึง เจ็ดสิบ ปีแล้ว
ครับ แต่จากมุมมองที่เธอให้สัมภาษณ์ไว้หลายครั้งนะครับ เธอมองว่าอันนี้น่าจะเป็นภาพรวมของอุตสาหกรรมละครโทรทัศน์ไทยที่กำลังซบเซาลงมากกว่า
อ๋อ เป็นทั้งวงการ
ใช่ครับ การผลิตละครมันน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลย เป็นผลมาจากพฤติกรรมของผู้ชมที่เปลี่ยนไป คนหันไปเสพสื่อบันเทิงผ่านแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งออนไลน์กันมากขึ้น
ค่ะ
ทำให้เม็ดเงินโฆษณาที่เคยหล่อเลี้ยงสถานีโทรทัศน์ต่างๆ เนี่ย มันลดน้อยลง
อือหือ
ช่องต่างๆ ก็เลยต้องลดงบประมาณการผลิตละครลงตามไปด้วย ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลยครับ ต่อนักแสดงผู้จัดละครหรือแม้กระทั่งทีมงานเบื้องหลัง บางค่ายนี่ถึงกับต้องปิดตัวลงไปเลยก็มีนะครับ
ละคร rerun ที่เธอก็เคยออกมาพูดถึงเหมือนกัน เธอยืนยันว่านักแสดงในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้รับค่าตอบแทนเพิ่มเติมใด ๆ เลยนะคะ เวลาที่ละครที่เคยแสดงไปแล้วถูกนำกลับมาฉายซ้ำ
อ๋อ เหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันแตกต่างจากหลักปฏิบัติในต่างประเทศที่นักแสดงเขาจะมีรายได้จากส่วนนี้ด้วย
ครับครับ
เธอบอกว่าเคยมีความพยายามที่จะเรียกร้องสิทธิ์ตรงนี้เหมือนกัน แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะอาจจะมีข้อกังวลว่ามันจะส่งผลกระทบต่องานในอนาคตได้
ครับผม และเมื่อพูดถึงสถานการณ์ที่งานในวงการมันน้อยลงเนี่ย ก็มีประเด็นเรื่องที่ดาราหลาย ๆ คนหันมาทำอาชีพเสริมกันมากขึ้น
ค่ะ
ขายของออนไลน์
ใช่ค่ะ
อย่างการขายของออนไลน์ เธอมองว่านี่ไม่ใช่เรื่องตกอับ อย่างที่บางคนอาจจะตีความไปนะ
อืม แต่มันคือการปรับตัวเพื่อความอยู่รอด เป็นช่องทางการหารายได้ที่สุจริต เมื่อโอกาสในวงการบันเทิงมันมีจำกัด ก็ต้องรู้จักขวนขวายหาหนทางอื่น ตัวเองเลยนะคะว่าช่วงที่ว่างงานเนี่ย ก็มาช่วยลูกสะใภ้โปรโมทธุรกิจขายอาหารออนไลน์ ชื่อ ครัวตุ๊กดวงตาอย่างเต็มที่เลย
ครับ <laughs> หัวเราะเบา
แล้วก็พูดติดตลกในบทสัมภาษณ์ย้ำว่าตัวเองไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะ ดูแหวนแม่สิ
<laughs> หัวเราะ ส่งซิกแนล
ใช่ค่ะ เป็นการส่งสัญญาณแบบขำๆว่า เธอยังคงมีความสุขสบายดี ไม่ได้ตกทุกข์ได้ยากอย่างที่ใครอาจจะคิดไป
ครับ เป็นมุมมองที่สะท้อนการยอมรับความจริง แล้วก็การปรับตัวได้ดีมาก ๆ เลยครับ
ค่ะพอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้วนะคะ ต้องยอมรับจริง ๆ ว่า นี่คือเส้นทางการเดินทางที่ยาวนานแล้วก็น่าทึ่งมาก ๆ ของผู้หญิงที่ชื่อดวงตาตุงคมณี จากเด็กหญิงทโมนผู้ไม่ยอมใคร สู่นางแบบแถวหน้าผู้สร้างปรากฏการณ์นักแสดงเจ้าบทบาทที่พิสูจน์ตัวเองด้วยฝีมือ พิธีกรขวัญใจมหาชน คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวผู้เข้มแข็ง แล้วก็นักแสดงอาวุโสที่ยังคงยืนหยัดสร้างสรรค์ผลงาน แล้วก็ปรับตัวไปตามยุคสมัยได้อย่างสง่างามจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
เป็นบทพิสูจน์ของความสามารถรอบด้าน แล้วก็การยืนระยะในวงการบันเทิงไทย มากกว่า สี่ ทศวรรษจริง
ใช่ครับ สิ่งที่ผมคิดว่าน่าชื่นชมมาก ๆ แล้วก็เป็นบทเรียนสำคัญจากเรื่องราวของเธอเลยนะ คือความสามารถในการเผชิญหน้า แล้วก็รับมือกับความท้าทายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมรสุมในชีวิตส่วนตัวอย่างการหย่าร้าง การเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ๆ ค่ะ
หรือความผันผวนในอาชีพการงาน ที่ต้องปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมอยู่ตลอดเวลา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับ คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายในตัวเอง ผ่านการค้นพบแล้วก็การปฏิบัติธรรม
อันนี้สำคัญมาก
ใช่ครับ ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งทางจิตใจ การไม่หยุดที่จะเรียนรู้ แล้วก็การเติบโตทางความคิดอย่างแท้จริงเลยครับ
เป็นเรื่องราวที่ให้แง่คิด แล้วก็แรงบันดาลใจได้มากมายเลยค่ะ
ใช่ครับผม ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะฝากให้ลองนำกลับไปขบคิดกันดูนะครับ ก็คือ นอกเหนือจากชื่อเสียง บทบาทอันโด่งดัง หรือภาพลักษณ์ต่างๆ ที่เราคุ้นเคยผ่านสื่อแล้วเนี่ย ชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสันและบททดสอบของคุณดวงตาตุงคมณี ได้มอบบทเรียนที่ยั่งยืนอะไรกับเราบ้าง เกี่ยวกับพลังของความสามารถในการปรับตัว ความยืดหยุ่น หรือความสำคัญของการหันกลับมาทบทวนและพัฒนาตนเอง เพื่อที่จะนำทางชีวิตให้ก้าวผ่านทุกการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายไปได้อย่างมั่นคง